ถึงแม้ว่านายแก้วจะบอกว่า พรรคประชาชนสนใจเศรษฐกิจ สนใจเรื่องการลงทุน แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ เบื้องหลัง การสนับสนุนของฮุนเซนให้พรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งและได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชนเพราะรู้ว่า นายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชน ทีนี้หันมาดูพรรคประชาชน ทำไมฮุนเซนต้องการให้นายกรัฐมนตรีมาจากพรรคประชาชน ถึงแม้ว่านายแก้วจะบอกว่า พรรคประชาชนสนใจเศรษฐกิจ สนใจเรื่องการลงทุน แต่สิ่งหนึ่งที่อยู่ เบื้องหลัง การสนับสนุนของฮุนเซนให้พรรคประชาชนชนะการเลือกตั้งและได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชนเพราะรู้ว่า นายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชน กับกองทัพไทย ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็เขาบอกนี่ครับ ว่า รัฐบาลของนายอนุทินสนับสนุนอย่างเต็มที่ให้กองทัพไทยรบกับกัมพูชา หลังประโยคนี้ ถ้ารัฐบาลอนุทินสนับสนุนอย่างเต็มที่นั่นแสดงว่าเขามองว่ารัฐบาลอื่นจะไม่สนับสนุนกองทัพ ฮุนเซน ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเป้าหมายทางการเมือง อุดมการณ์ของพรรคประชาชน เป็นอย่างไร ฮุนเซนเขาโคตรเซียนอ่านออกอ่านทะลุว่าธนาธรคิดอย่างไรกับกองทัพ อาจารย์ปิยบุตรคิดยังไงกับกองทัพ ช่อพรรณิกาคิดอย่างไรกับกองทัพ รักชนก ไอ ศรีนอกคิดยังไงกับกองทัพและรู้ว่านายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิซึ่งเป็นหุ่นเชิดของธนาธรเนี่ยคิดยังไงกับกองทัพ ทำไมเขาจะไม่รู้ครับ แล้วคนที่เป็นคนสำคัญในพรรคประชาชนนี่ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ธนาธรสร้างขึ้นเท่านั้น ทั้งนั้นครับธนาธรทำกิจกรรมทางการเมือง จากสนนท.และก็ปลูกฝังความคิดลัทธินีโอมาร์กซิสซึ่งสนนท.หลายคนก็เป็นนีโอมาร์กซิสเขาเรียกว่ามาร์กซิสใหม่ มาร์กซิสก็เป็นต้นกำเนิดของคอมมิวนิสต์ ทุกท่านก็รู้ว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยคิดยังไงกับระบบการปกครอง ดังนั้นอธิบายต่อไปอีกครับ เมื่อ เข้ามาทำกิจกรรม เขาได้ตั้งหนังสือขึ้นมาหนังสือหนึ่ง ทำไมฮุนเซนจะไม่ได้อ่านหนังสือฉบับนี้ หนังสือทางการเมืองสำคัญฉบับนี้ชื่อว่าหนังสือฟ้าเดียวกัน ตั้งแต่ฉบับแรก จนถึงฉบับสุดท้าย ไม่มีอะไรเลยครับนอกจากเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ทำไมฮุนเซนจะอ่านเรื่องนี้ไม่ออก ทำไมฮุนเซนจะไม่รู้ ว่าแนวความคิดของคนกลุ่มนี้เป็นอย่างไรดังนั้นต้องใช้คนกลุ่มนี้ให้เป็นประโยชน์ ต่อทางการเมือง และอิทธิพลทางการเมืองของฮุนเซน ดังนั้น เขาจึงยืนยันว่าถ้านายอนุทินแพ้ จะไม่มีสงคราม เพราะการบุกรุกกัมพูชาของทหารไทยได้รับการสนับสนุนจากเต็มที่ ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาล ภายใต้การนำของนายอนุทิน แสดงว่าเขามอง ว่า ถ้า อนุทินชาญวีรกูลไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วมีนายกรัฐมนตรีชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ สองคนนี้จะไม่สนับสนุนให้กองทัพ ทำสงคราม กับกัมพูชา ไปดูความเห็นของนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ ที่คัดค้าน การสร้างรั้ว กั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชา พรรคประชาชนไม่สนับสนุนการสร้างรั้ว กั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชา ณัฐพงษ์บอกว่าจะต้อง สร้าง smart tower ก็คือหอคอยอัจฉริยะ ตรงนั้นจะมีกล้อง วงจรปิด จะมี เรดาร์อะไรของเขานะตั้งไว้ เพื่อที่จะได้ตรวจจับ การบุกรุกเข้ามาของทหารกัมพูชา และจะได้ นำไปเป็นหลักฐาน เพื่อที่จะยื่นต่อ เวทีโลก ว่ากัมพูชาบุกรุกเข้ามาประเทศไทยนะตามหลักฐานของ smart tower อ้าว นั่นแสดงว่า ถ้าเขาบุกเข้ามาวางระเบิด วางทุ่นระเบิด เราก็แค่เอาหลักฐาน ที่ได้จากกล้องวงจรปิด ได้จากอินฟราเรดที่เรายิงไปในพื้นที่ smart tower พอได้หลักฐานเสร็จแล้วก็เอาไปยื่นฟ้อง ต่อเวทีนานาชาติคำถามคือเราฟ้องมากี่ครั้งแล้ว ไม่มีความคิด ที่จะให้ทหารไทย ตอบโต้อย่างเด็ดขาด เราต้องใช้วิธี ว่า ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิต้องการจะใช้วิธีเอาโลกไปล้อมกัมพูชา <laughs> ล้อมอย่างไง ล้อมยังไงครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่ ผมเห็นว่า ถ้าหากพรรคประชาชนได้เป็นรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเป็นแกนนำเป็นนายกรัฐมนตรี หวานคอแรงฮุนเซน ทำไมครับเพราะรบกันมาสองรอบ รอบแรก ฮุนเซนบอบช้ำมาก ทหารหายไปเกือบ 6,000 นายทั้งเสียชีวิต ทั้งหนีทัพและไม่เก้า กลับมา รายงานตัวที่ค่ายทหาร 6,000 กว่านาย รบรอบที่สอง ทหารก็เสียชีวิตไปเยอะ แต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นก็คือ อาวุธ ยุทโธปกรณ์ ของ กองทัพฮุนเซนถูกทำลายไปจากการทิ้งระเบิดของ เครื่องบิน F-16 และกิปเพน พร้อมกับการยิงถล่มทำลายเครือข่ายสแกมเมอร์อาคารสแกมเมอร์ทั้งหลายที่เก็บอาวุธ การรบทั้งสองรอบ ทำให้กองทัพฮุนเซนเสียหายอย่างมาก ดังนั้น ฮุนเซน เขาจึงมีปัญหาทางการเมืองภายในประเทศ และ เขารู้ว่า ถ้าหากประเทศไทย ได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชน ได้นายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ทั้งสองพรรคการเมืองนี้ มีปัญหาความสัมพันธ์กับกองทัพแน่นอน โดยเฉพาะพรรคประชาชน ก็สสของพรรค ประชาชนกรรมาธิการทหารนี่ ประกาศ จะเอา ค่ายทหารไปทำเป็นที่ทิ้งขยะ ขณะชาวบ้านที่ฟังปราศัยอยู่ยังไม่เอาเลยร้องบอกว่าไม่เอาไม่เอาเพราะชาวบ้านเขารู้นี่ค่ายทหารจะไปทำเป็นที่ทิ้งขยะได้ยังไง ท่านทั้งหลาย ถ้านายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาชนหรือจากพรรคเพื่อไทย ดำรงตำแหน่งอยู่ แล้วฮุนเซน เปิดศึกล่ะครับ ผมตั้งคำถามกับทุกท่าน